สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องๆ into1 จ้า into1 Vlog สัปดาห์นี้นะคะ
ใช่แม่
ก็ถึงคิวที่น้องๆรอคอยกันมาแบบนานมากจริงๆ
ของใครคะ
พี่อ้อมเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะ
จริง
ต้องขอโทษน้องๆมากนะคะ
อืม
มันอาจจะมีการลำดับการทำที่มันขึ้นอยู่กับคิวเราหลายอย่างอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้คลิปนี้เราตอบแทนทุกคน
ใช่ เออคิวใช่ โดย
ด้วยการทำ
รวบตึง
รวบตึงไปเลยเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเคยทำ vlog น้องนายกับ
อืม
vlog หลินโม่น้องหลินโม่เนี่ยควบคู่กันเพราะว่าน้องเขาไปสถานที่เดียวกัน
ครับ ใช
แต่เนี้ยจะมีบ้าน
่
support ทั้งสองบ้านต่างกันนะคะทุกคนงั้นเราไปไล่ดูทีละ
ค่ะ
vlog เลยดีกว่านะ
ได้พี่อ้อม
เริ่มที่ vlog น้องนายก่อนละกันนะคะ
ใช
แล้วก็ตามด้วย
่
vlog น้องหลินโม่ที่ไปเที่ยวที่เดียวกันก็คือกำแพงเมืองจีน
ค่ะ ถูกต้องพี่อ้อม
และ special กว่านั้นทุกคนเราจะแถมการ cover เพลงของน้องนายให้ด้วยเลย
เพลงแรกเป็น first cover song ไปเล
ใช่ ในคลิปนี้จุกอุกไปเลยนะคะแม่
ย ใช่ค่ะพี่อ้อม
พร้อมไหม
พร้อมค่ะพี่อ้อม
แต่ก่อนจะไปดูทำไมพี่ดน
ก็สำหรับ vlog น้องนายนะคะก็ต้องขอขอบคุณช่อง ninebrary นะคะสำหรับซับไทยนะคะแล้วก็
ขอบคุณค่ะใช่ เป็นบ้านที่น่ารักของเราเสมอมานะ
ไป ใช่กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ Subscribe WatchWhy Channel ทุกช่องทางเลย
ถูกต้อง ค่ะ ฝากด้วยค่ะ ไปเริ่มที่ vlog น้องนายก่อนจ้า
ป้า ใช
ไปดูกันเลย
่ มา
มึงยังไม่เคยไปกำแพงเมืองจีนเลยอยากไปมากอะ
ใช่
เคยคิดจะซื้อทัวร์ไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ติดโควิดนะไม่ถึงจีนสักทีเลยอะ
大家，我刚醒，
โอ้ยน่ารัก
แล้วคือการเดินทางตอนนี้มึงเป็นอะไรที่แบบ
现在差不多8 点4 分钟。
เปลี่ยนแปลงทุก 24 ชั่วโมง
然后今天我很兴奋，因为我有机会去长城和林墨和 AK。
โอเค
现在我要去整理一下自己了，
หน้าใสแบบดีมากลูก
所以东方见。哦，我很喜欢冬天。然后今天是另一个
ก็อยากไปเห็นกับตาเหมือนกันเนาะว่าแบบ
จริง
มึงขนาดกง
冬天
มันต้องยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
过来
กูยังไปมาแล้วอ่ะ
旅游，也不算旅游吧，因为今天我们来长城。嗨
น่ารัก ตาหลินโม่
น้องหลินน้องหลิน
AK，
ไอ้เค
AK ก็คือ AK
很兴奋，
จริง
แต่งตัวแบบ AK มาก
走走走，我们去那个
บอกน้องเอเครอก่อนนะลูกเดี๋ยวเราทยอยทำ
缆车，因为我们怕太累，但是我们会走回来，所以
โอ้ย
AK หล่อจัง
Let's go。
เอาจริงป่ะออร่าออกอยู่นะถ้าสมมุติ
对，因为有一点冷，
เนาะเนาะ
ว่าฉันไปฉันก็ว่าฉันก็ต้อง
怕感冒。
แอบเหลือบ
มึงคนเป็นแฟนคลับก็เหลือบอยู่นะ
你看，我们要
เฮ้ยมีกระเช้าแบบนี้ด้วยแฮะ
坐那个缆车，也不。
อ๋อมันต้องขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เปล่า
แล้วก็ค่อยไปเดินอีกทีนึงใช่ไหม
เอออาจจะนะเพราะว่ามันยาวและใหญ่มากถูกไหม
มัน Amazing เหมือนกันเนาะสำหรับการสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมา
今天我其实穿睡衣来的。
น่ารัก
我们终于要来了。
อ๋อขึ้นบาส
没错，我们俩。
หลินว่าเหลือหน้านิดเดียว
เออตัวเจ้มาก
น่ารักมาก
น่าจะหนาวมากเนาะมีแต่ลม
นี่ไงขึ้นกระเช้าไป
The Great Wall เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ใช่ครับ น่าไปมาก ทุกคนมันเป็นอะไรที่ว้าวนะ กับการที่แบบเห็นว่าเขาสร้างได้ยังไง
哇！为什么我们会爬上去了？
หยุดปีนก่อนที่รัก
本来为什么它就是中国要有长城？
当然是用来防寇的，
เป้าหมายมันก็คือการป้องกันศัตรูเหมือนกันเนาะหมายถึง
ที่保护
เออเนาะ
คูน้ำเหมือนแบบป้อมแล้วพวกเรามี
ใช่ไหมโหสวยนะ
มันเงาเลย
团长，欢迎来到
เราจะไปวันนี้
เอ็นดูอ่ะ
走了，我们现在废话不多说了。
等一下，有一个小小的
ต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูป
เฮ้ย มีเกลด้วยว่ะอ๋อห้ามพูด
ระหว่างปี
อ๋อมี keyword ให้แต่ละคนโว้วอุ้ยแอบยากอยู่นะ
三个选项，你们自己一二三自己选一下。
我选
โอเค
对。
โห ซึ่งเป็นคำที่มีโอกาสจะพูดได้กับ
这个有什么道理？不告诉我。你看多长？到哪
โหมันยาวมากจริงๆด้วยอ่ะ เนี่ยมึงคนตามรอยกันเยอะเลย
เนาะ
เนาะแบบอยากไปถ่ายมุมเดียวกับน้องค่ะ
เขา maintain แบบเขารักษายังบูรณะดี
我就会冷了。
โอ้ยวิดีโอคอลหาที่บ้านเหรอลูกน่ารักน้องนายกลมกลืนประหนึ่งคนจีนเวอร์
他累到疯了吗？
เดตาโฟ
อุ้ยมันก็แอบชันอยู่นะ พี่เขาต้องจับอย่างนั้นเลยอะแบบ
โอ้
เด็กเรามันปังเอ็นดูอะลูกเหมือนแพนกวินตัวเล็กๆแบบจุ้มๆน่ารักพี่มันสวยโชคดีเนาะแบบอาจจะเป็นโควิดด้วย แล้วก็เป็นวันที่แบบคนน้อยด้วยอะเคยเห็นรูปแบบคนเยอะมากนะทุกคนเวลาทัวร์ลงอะไรแบบเนี้ยว้ายเหมียวด้วยค่ะ
ไอ้เหมียว
โอ้เหวิน
โอ้เหมียวเขาตัวใหญ่อยู่นะ
จริงปิ๊ปโป้ครับอยู่ไหนมาดูเพื่อนเร็วลูก
หลับครับลูก
他在问我们有没有吃的？没有。
ว้าว ยังไม่มีใครพูดอะไรออกมานะ
โห โอ้ my god ฉันเหนื่อยแทน
จริง โอ้โอ้อย่าสะดุด
เออระวังลูกเอ้ย
เหลนบ่
我没有动力了。
โอ้โห
โอ้ชันมาก
มันสุดลูกหูลูกตามากเลยอะ <laughs> น้องเม่อเลยทีเดียว
อุ้ยเจ้าแมว
อุ้ย เออเหมียวจึ้ง
อุ้ยทำไมมีตัวสีขาวด้วยอ่ะ
หุยมีตัวขาวด้วย โหเยอะนะเนี่ย
โอ้หลายตัวมาก
很可爱。
เออคิวมากเลย โอ้วิวดีมาก หรอ รอแกล้ง
ไม่น่าสนุกเลย
不太容易下来，
是吗？
这个不太容易，但我比较怕，
你是功夫。
但我怕那个摸盲盒，
เอ็นดู
哦，
เขาคูนะ
我特别怕那个。
因为我想象，我拍个照这里很漂亮。
ดีเนาะยังมีวันที่น้องได้พักผ่อน
อืม
รักจังเลยลูก
好了。这是一，就是属于，谢谢大家。
คืออะไรอ่ะ
น่าจะเหมือนแบบสมัยเราก็คือหาชื่อเราอะ ที่เป็นชื่อย่อชื่อตัวสองตัวต้นอะไรอย่างเงี้ย
特产，我是泰国的特产，
<laughs> สันนิจริง
ดูน้องเอเค
ได้ได้
只有泰国有哦，不是，现在中国有了，就叫小九是泰国的特产。
เออ
เดี๋ยวติวเออ
เอ็นดูว้ายอุ้ยน่ารักอุ้ยชอบ
ว้า ย
นอนหมี ยุย
อุ้ยเขามีหูแบบนี้เหรอ
น่ารักเนาะ
หมีมันมีหูแบบนี้เหรอ
ไม่รู้ มึงน่ารักเหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะ
มึง
อยาก แต่จริงๆหมีโหดมากนะคะทุกคนอย่าไปเข้าใกล้โดยที่แบบไอ้นี่
ที่ตอนเราเรียนตอนประถมที่เราแค่แบบแกล้งตายปะ จำบทเรียนได้ปะ
<laughs> ใช่
หนังสือภาษาไทยอะ
ขำวะ
แกล้งตาย
โอ้ยน่ารักมากเลยลูกนาย
เออ
แต่งตัวกันดีจังเลย
现在我们已经下山了，所以我们这个关键词到底是什么？
ไม่ลืมที่จะกิน
你的关键词是
ขนม
เอเคนายก็ได้นะ
好累啊，然后你今天说了很多次。
哇，真的很累哦。
然后我的关键词是好高啊，刚刚我才知道的，但是我一直
อ่าสูง
那他是
他说哇，
จังเลย
哇，
他说了很多次哎哇，
เออทีนี้แหละ
就在你知道这个以后，你还说了一次话。
อ๋อแล้วเขาแอบนับไว้แน่เลยเราต้องมาแบบวิดพื้นเปล่า
你说什么？
哇，
啊，加一次。
再加一次，
你刚刚说好累，可以再加一次。
<laughs>
我刚说很累，
และ
不一样，不一样，发音不一样，发音不一样。
加吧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 ，要接受惩罚。
เอ็นดู
哎，拍个回眸的那个。
可以了，不要叫我。
โอ้ย ดูอากาศดีอ่ะ ว้าว
เออ
น่าจะได้รูปที่ดี
อยากเห็นรูปเลย
烤肉。
โอ้ยโอ้ยหิวปิ้งย่างอ่ะแม่ อยากกินเกาหลีเลย
不行不行，因为如果我去的话，我要给刘玉转
โอ้ย500
5块。
เขาไม่ไม่พูดถึงเลยนะว่ายังไงทุกคน
บายบายเหลืออีก
<laughs> คิดถึง
还开门，
ยังไม่เปิด
คิดถึงเจ้าเล็กด้วย
我又能买到吃东西。天哪！
我在吃。如果我去的话，我要给刘玉转5块。
สตรอเบอรี่เหรอ
เอออะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลปะ
ผลไม้เครื่องโอ้โห
อุ้ยหรือว่าไม่ใช่สตรอเบอรี่วะระวัง
我去的三个，这个第二个，第三个。
ผลไม้เคลือบน้ำตาล ปิงถังหูลู่
จบแล้
นายแบรี่
ว ขอบคุณทางบ้านมากๆค่ะน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนเดิมเราต้องไปดูมุมมองว่าถ้าเกิดเป็น vlog น้องหลินโม่แล้วเนี่ยเขาจะถ่ายทอดอะไรเพิ่มเติมนะคะทุกคน
ใช่ อ่ะ
บ้านน้องหลินโม่จากบ้านเดิมนะคะน่ารักที่สุ
น่ารักที่สุ
ด
ด
ขอบคุณค่ะน่ารักจริงๆสมชื่อบ้านนะคะ
ค่ะ ไปเลยไหมคะพี่อ้อม
ไปดูกันเลยจ้า
พิง ไอ้แมว
那个特别好看的风景，你
พาเพื่อนไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน
原因就是你要拍vlog。对啊，
เอา อ๋อจริงๆอาจจะต้องเริ่มที่น้องหลินโม่ก่อนเลยพี่อ้อมไม่รู้ขอโทษด้วยนะทุกคน
เอาเลยเออใช่ เอาไม่เป็นไรถือว่าเราประตูจุดเริ่มต้นไง
ได้เขาเนี่ยเขาสัญญากันว่าจะไปกู้กงฤดูหนาวจะได้ป่ะทุกคน นี่ยังรอดูอยู่นะ
我送你
สองคนนี้อ่ะ
我送你一张我的照片。很 valid，谢谢你，可以。
แล้วได้น้องเอเคไปด้วยได้ไงนะ
嗨，大家好，我是谁？我是into1李默。
ชวนลินโม
今天我来到了长城，但是我不是一个人，我邀请了我的好朋友。
หลินโมเข้าด้วยกัน
嗨，大家好，
เปิดคลิปเปิดคลิป
欢迎来到各位一起来长城。嗨，小九，
เจ
嗨，欢迎来到长城。今天我将带你去长城，走吧。我们现在废话不多说了，我们
<laughs>
等一下，有一个小小的作画要给你们玩。
อืม
อืม
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อุ้ยแต่วองน้องนายยังไม่เห็นบทลงโทษนะ
ใช่ใช่
我们现在有三
เราจะเห็น
อาจจะเห็นตรง
个选项，
บทลงโทษ
นี้
你们自己一
ที่นี่หรือเปล่า
เปล่า
二三自己选一个。
我选。
对。
อืม
他说了100次。
โอ้โห มาเยอะมาก
มันเป็นคำที่แบบมึงเที่ยวกำแพงเมืองจีนอ่ะนึกออกปะ
ใช่ จริงยังไงก็ต้องพูดป่ะคำน้องคือยากจริงๆอะ
这样，我告诉你是我的，你告诉我，你的，然后我们俩。如果我告诉你的话，今天你会坐了我们车半个一天。
เอ็นดู
我已经知道我词儿听他的，我已经知道词儿是啥了。我的词儿是哇，我一说两个。
他怎么知道的？
没有呢。
他就要猜出来，你不一定忍得住。他猜出来不一定忍得住。
หลินโม่กับนายเป็นคนที่รู้ทันกันแบบ
จริง
นึกออกว่าแบบรู้ทันกันอ่ะ
แต่มันห้ามตัวเองไม่ได้นะทุกคนว้าวเนี่ยมันจะห้ามตัวเองไม่ให้พูดยังไงเอาจริง
แล้วมึงจะไม่พูดคำว่าเหนื่อยจังออกมาหรอนึกออกปะ
บอก เออเพลงสูงจังเลยด้วย
เออสวยจังเลย
คำยากขนาดนั้นนะ เอ็นดูมาก
อยากได้กระเป๋าน้องหลินโม่อะ
สวย
长城你太累了吗？
เออ crossbody แบบนี้คือชายหญิงใช้ได้หมดอะสวยอะ
这个有你要笑着走。
มันช่างยาวนานและไกลเหลือเกิน <laughs> ฉันดูฉันก็เหนื่อยแทนไปด้วย
啊，我就累死了，我要。
你也太弱了吧，林墨！这可是你带我们来的，林墨。你作为组织者。
ดูแต่ทริปอ้าวหัวหน้าทัวร์อยู่นี่
เอ็นดูมาก หัวหน้าทัวร์ผู้ชักชวนเพื่อนทุกคนไง
但是我感觉看到这么多人下水，我好开心啊！
เสื้อน้องไอเคน่ารักมากเลยไอตัวปักเป็น
自讨苦吃
ข้างในใช่ไหม
ไดโนเสาร์เนี่ย
啊！自讨苦吃啊！
เข้าใจออนเหนื่อยมากเลยเห็นบันไดแค่นี้กูก็ท้อแล้ว
ดอยสุเทพกูก็จะร้องไห้แล้วนะ
มือจริง
好抖啊！你们看这真的好抖。
还好吧，我觉得。
我觉得还好。
对呀，
你看我的手就是
像走路一样。
很平路一样。
开始了，开始了，开始了，
不是 normal，
不要特别特别凶，
就是一点都不用力。
想坐缆车。
你看我的腿，你看我的腿，
哎，我的腿也是抖啊。
สั่นเนาะ
我的腿一点都不。我现在是身轻如燕，
大家千万不要学他，
我比气不生气，人家
这个人真的是不怕摔。
น่ารักอะไอ้เต้า
如果我淹水
เรา
ระวังเด้อ
的时候，
ไหลไปตามรางได้ไหม
不怕水。
<laughs> ปรึด
เออปรึด
我的鞋底都快弄湿了。
ความชันไม่น่าทำให้เราปรึดได้นะ มันแบบว่า
这样子很舒服啊。然后你游完一点点膝盖。
แต่มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงสมควรเมื่อยอยู่อะ
อืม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 
น่ารัก
哎，这个植物我以前见过，在我的那个，这个应该可以种在家，扔在地上就可以，它就可以来年就可以。
<laughs> เอ็นดู
哎，你好棒呀！
โอ้ย
好吧，赢了。
Energy แบบเหลือล้นมากของคนนี้
เอเคบอกว่าโอเคโอเค สะสมคนสู้ๆนะ ฉันเห็นฉันก็เหนื่อยแทนแล้วตอนนี้ หืมยาวมาก สุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ
五
ตอนเรียนสังคมเคยจำได้อยู่นะว่ามันยาวเท่าไหร่วะ
เออเขาเคยให้จำอยู่ หลายกิโลอยู่นะ
ยาวมากมันยาวมากๆทุกคน น่ารัก อาเมียซี่ แมว
哎，怎么样？你们做了这是？都是那个滑滑的，要吗？
我不要。
买个票上去，是来回的是吧？
1.2米以下儿童免费，所以这样的话。
<laughs> เฮ้ย
我一怎么？
<laughs> โอ้ย
你这样吧，我俩五五开好吗？
那我付你再转给我就可以。
可以可以。
来。
เอ็นดูมาก
หัวหน้าทัวร์ต้องดูแลลูกทัวร์นะคะ
走吧走吧走吧。
Let's go，兄弟们。
哒哒哒哒哒哒哒。
Let's go
看到狗熊，看到了熊大熊二家，
โอ้ย
他们的兄弟伙们都来了。
อุ้ยแต่น่ารักมากเลยอ่ะมีเยอะกว่าที่คิดเนาะ
มีวันหมี
熊大熊二来攻长城了。
วงข้างในเห็นน้องตัวเดียว
ปีนสูงอยู่นะเมื่อกี้ เหมือนหมีที่ปูติน
在你我身上什么所在？为着换来了同一个舞台，在未来打败所有的困难，用征服者的姿态，征服千里。
ไม่ได้ฟังเพลงนี้นานมาก
现在我们已经下山了，所以我们这个关键词到底是什么呢？你的关键词是好累啊，然后你今天说了很多次。
น่ารัก
哇，真的很累哦。
然后我的关键词是好高啊，刚刚我才知道的，但是我一直都没说，他是哇，
啊，他是哇，
他说了很多次哎哇，
ว้าว
就在你知道这个以后，你还说了几次哇？
你说一下哇，
哇！
啊，加一次。
再加一次，要接受惩罚。
เอ็นดู
嗨，
你跟他合照一下。
ตั๊กแตนเหรอ
แมวปะหรืออะไรวะ
ตั๊กแตนตำข้าวอะไรไม่รู้
嗨，想吃啊？给你吧。
ตั๊กแตน เว้ย
Grasshopper
เดินอย่างนี้จะโดนเหยียบไปลูก
会不会打得很痛吗？
ไม่ได้เห็นตั๊กแตนนานมาก
เนาะ
但是太危险了，感觉下面会有人把它踩到。
เคยเห็นแต่ตั๊กแตน
ใช่ใช่ใช่โอ๊ยน้องโอ๊ยนะ
หรอ
หลินโม่อยู่กับสัตว์แล้วแบบดูเลยว่าน้องเป็นคนแบบจิตใจดีดีอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะน้องกลัวโดนมันโดนเหยียบเหมือนกันอาจจะย้ายช่วยย้ายน้องไปอยู่ที่อื่น
ไม่ได้เห็นนานมาก
โอเค อิสมูฟลูกเอากลัวกลัว
ไปแล้วค่ะ
好吧，
ชลดาไปแล้ว
更危险了，现在。没有斜挎包。
อุ้ยเหมือนบ้านเราอยู่นะ
เออ
ของส่งของฝากไว้แบบ
ใช่ ก็อย่างว่าเนาะสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ต้อง
อยู่ แม่หลงแม่เหล็กต้องมาแล้ว
อุ้ยสวยนะ
这拉链看着属于我的。嗯，放下。这个不会也可以斜挎吧？
<laughs>
这个，
เอ็นดูจังเลยวะ
但这个包真的还可以，是真的。
เอ็นดูมาลูก
这个应该是可以，还有拉丝。
ลายสวยอยู่นะ
哎，行吧，谢谢阿姨，我先走了。不买了。
ไม่ใช่สไปหรอ
เอ็นดูป่ะ
为何也不能为何当你到这？哎，累死了。
อืม
进入景区，请您提前通过北京健康宝小程序申领健康码，并通过关注。
อยู่ทุกที่จริง
过年了。
ๆเปิดซาวเพิ่ม โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ตอนปีใหม่เหรอ
อืม วู้
อ้าว
นกเหรอ เออน้องอยู่กับสัตว์แล้วแบบน่ารักจังเลย เข้ากับสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะ ยังคิดถึงจับไก่อยู่เลยอ่ะ
จริง
我给你，我可以把它们带走。就一直这样，一直这样，慢慢慢慢，它就跟着你回去了。
น่ารัก
那个鸽子一般都传真得了啥？
อีรามันสามารถได้
อืม เอ้ยเดินกันเป็นแบบว่า หู
โอ้ นึกถึงที่สวนจตุจักรเลย
ว้าว
你走开，但是我不给啊，不给啊，回去了，回去了。
โหน้องที่ขาวจัวคือน่ารัก
อืม
นี่ลายนี้ก็สวย
我来，只有我的允许你们才可以。
<laughs> ติดเลย
我只允许一只站在我的手上。
น่ารักมากเยอะมาก
หืม
ฮะจบแล้วเหรอ
จริงป่ะโอ้
โอ๊ยพ้นมา
ยโหละ
ก จบแล้วทุกคนก็สถานที่เดียวกันดูลำดับผิดจริงๆน่าจะต้องเริ่มด้วย vlog น้องหลินโมก่อนนะคะไม่เป็นไรเนาะทุกคนยังถือว่ารู้เรื่องอยู่เนาะแม่นะ
ใช่ นิโม ใช่ครับพี่อ้อม
ดีใจที่ได้ทำแล้วก็เหมือนเดิมอย่างที่เราบอกไว้ต้นคลิปเรามีแถมเพลง
อือหือ
cover น้องได้ให้อีกอันหนึ่งจ้า
เย้
ซึ่งเป็นเพลง cover แรกเลยที่น้องบอกแล้วก็เหมือ่นน้องแฟนคลับอะปาให้พี่อ้อมสักระยะแล้วแหละแต่ว่าเห็นว่าเราทำ
ใช อืม
vlog มีน้องนายอยู่แล้วด้วยเนาะเอาไปเลยลูก จัดไปนะคะในคลิปเดียวกันดูกันให้จุใจไปเลย
ใช่ ได้ค่ะ
Wait for a sunny day
Wait for a sunny day
น่าจะเป็นเพลงจีนเพลงแรกที่น้อง cover ปะ
น่าจะนะ First cover song
ฉัน คือหูทิพย์แล้วอะตอนเนี้ย
阳光中，风筝断了线，往事般落在我面前。那是谁忘了放风筝握紧一点，捡起了
โอ้
那年的秋天。阳光中，我住雨里面。你给我风筝和蓝天，那是我忘了将幸福握紧一点，感谢你最后的相约。
พอมาก
等一个晴天，我们会再相见。你说了，风吹我就听见。笑着说再见，就一定会再见。心晴朗，就看得到永远。
น้องออกเสียงจีนชั
ใช่ใช่ชัดมาก
ด
阳光在
อ่า
照亮你的脸，难忘你微笑的双眼，那是你让离别可以晴朗一点，你背影我目送到今天。等一个晴天，我们会再相见。你说了，风吹我就听见。笑着说再见，就一定会再见。心晴朗，就看得到永远。
เพราะมาก
等一个晴天，我们会再相见。你说了，风吹我就听见，因为很想念，每天都是晴天，心晴朗就看到永远。
เหมือนเพลงประกอบละครอะไรอย่างนี้เลยเนาะดีจัง
โอ้เพราะจังทุกคน น้องเป็นคนร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยดีเพลงช้าๆแบบ
ใช่ ที่ใช้อารมณ์สื่ออะ
阳光中，
ตั้งแต่ในรายการแล้ว
风中飞上天，你笑着回到我面前，让我像那风筝贴着天空的脸，让爱是今生不断的线。
ชอบเสียงมากเลย เพราะมาก
อืม
เก่งจังเลย หลับตาฟังทุกคนจีนร้องคนออกเสียงโคตรชัดเลยค่ะ
ใช่ จริงแม่
จบแล้วจุใจกันหรือเปล่ายังไง
จบไปแล้ว อ๋อยังไงฮะยังไง
ตอบแทนทุกคนกันไปเลยนะคะสัปดาห์นี้แบบว่าจุกอก
ถูกต้องค่ะพี่อ้อม
ต้องมีน้องโมเมนต์ถึง vlog ของน้องๆคนอื่นๆแน่เลยนะคะ
ค่ะ
ออกตัวไว้เลยนะคะ ว่าทยอยทำนะลูกเดี๋ยว่ก็เห็นนะคะ
ใช เรียงเรียงกันมานะคะ
ใช่ คือ vlog น้องเยอะมากแล้วไม่ใช่แค่
อืม
vlog ตอนนี้คอนเทนต์ into1 คือแตกแตนมากนะคะ
อืม ใช
สัปดาห์หนึ่งช่องเราลงมา3คลิปแล้วนะลูกมีแต่
่
into1 แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะ
ใช
บางทีมาช้ามาเร็วมาน้อยมายังไงก็
่ ใจเย็นๆกันเนาะ
เนาะรอลุ้น line up กันละกันค่ะคนดีทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงนะทุกคน
ใช่ตอนเที่ยงนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เราทยอยทำคอนเทนต์ into1 หลังจากที่เรา comeback อย่างเต็มภาคภูมินะ
ใช
<laughs>
่
ใครที่เป็นแฟนช่องก็น่าจะอ๋อพี่กลับมาทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้นนะคะก็เลย
หนูรู้แล้วจำได้แล้วค่ะพี่เออ
อาจจะทำ delay ไปหลาย ๆ คอนเทนต์นะคะ
ใช
ก็พยายาม่ที่จะไล่ตามให้มันทันอยู่เนาะ
ด้วยเวลาต่างๆเนาะ อืม
ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็หวังว่า Insider ทุกคนจะยังอยู่ด้วยกันนะ
ใช
เดี๋ยวมารอติดตามคลิปอื่น
่
ๆ ของ into1 ในช่องเราด้วยนะคะหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ไปก่อนและ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย